วรรคที่ 1เรื่องที่ 9 ราคะกับจิต พระพุทธภาษิต ยถาอาคารังดุจฉันนัง วุฒิสมติวิชติ เอวังอภาวิตังจิตตัง ราโคสมติวิชติ ยถาอาคารังสุจฉันนัง วุฒินะสมติวิชติ เอวังสุภาวิตังจิตตัง ราโคนะสมติวิชติ เหมือนอย่างว่าเรือนที่มุงไม่ดีฝนย่อมรั่วรดได้ฉันใด จิตที่ยังไม่ได้อบรมให้ดีก็ฉันนั้น ราคะย่อมเสียดแทงได้ ส่วนเรือนที่มุงดีฝนย่อมรั่วรดไม่ได้ฉันใด จิตที่อบรมดีแล้วก็ฉันนั้นราคะย่อมเสียดแทงไม่ได้ อธิบายความ ราคะตามตัวอักษรแปลว่าย้อมมาจากรากศัพท์ว่าระชะ หมายความว่าย้อมจิตให้แปรรูปไปเสียปกติภาพของจิต ทำให้เห็นวิปริตวิปลาสว่างามแม้ในสิ่งอันไม่งาม เหมือนสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของสวมแว่นเขียวให้ทำให้มองเห็นหญ้าแห้งฟางแห้งเป็นสีเขียวสดไปหมด สิ่งที่ไม่งามคือกายนี้เพราะเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ในภาษาไทยนิยมแปลราคะว่าความกำหนัด กล่าวคือความใคร่ในรูปเสียงกลิ่นรสและโผฏฐัพพะ ราคะคือความกำหนัดในกามมีอิทธิพลต่อชีวิตคนมาก นักจิตวิทยาบางท่านเช่นซิกมันด์ฟรอยด์ได้มีความเห็นถึงกับว่า พฤติกรรมทั้งปวงของมนุษย์มีความกำหนัดในกามเป็นแรงกระตุ้นทั้งสิ้น คนทั่วไปก็มองเห็นว่าราคะมีแรงผลักดันรุนแรงเพียงใด เป็นสิ่งเสียดแทงจิตใจให้รุ่มร้อนและกลัดกลุ้มเพียงใด คนส่วนมากไม่สามารถเอาชนะได้จึงต้องระหกระเหินและบอบช้ำด้วยความทุกข์นานาประการ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสังกัปปราคะคือความกำหนัดเพราะการดำริถึงเป็นกามของบุคคล สังกัปปราโคปุริสัสสกาโม กามเกิดจากความดำริตริตรึก สังกัปปากามชายสิ ดูก่อนเจ้ากามเจ้าเกิดจากความดำรินี่เอง ราคะหรือกามหรือกามราคะนั้นมีอิทธิพลเหนือจิตใจของคนเป็นอันมาก บางคนสามารถควบคุมได้ก็ไม่ถึงกับประพฤติผิดศีลธรรมและขนบธรรมเนียมของโลก แต่บางคนควบคุมไม่ได้ในบางกาลเทศะ ได้ประกอบกรรมอันน่าบัดสีเพราะกามราคะนั้น ต้องติดคุกบ้างเสียทรัพย์สินบ้าง เสียชื่อเสียงบ้าง มันได้ทำให้คนเสียคนมามากแล้วตกนรกก็มากแล้ว อย่างไรก็ตามราคะจะทำพิษทำภัยหรือมีอำนาจครอบงำก็เฉพาะผู้ที่ยังไม่ได้อบรมจิตด้วยดี ส่วนผู้ที่อบรมจิตดีแล้วราคะย่อมไม่สามารถเสียดแทงได้ เหมือนคนอยู่ในเรือนที่มุงบางดีฝนตกเท่าไรก็ไม่เปียก ส่วนคนที่อบรมจิตไม่ดีหรือไม่ได้รับอบรมมา เมื่อประจวบกับอารมณ์อันน่าใคร่ครั้งใด ราคะก็เสียดแทงใจครั้งนั้น เหมือนเรือนที่มุงบังไม่ดีฝนตกทีไรคนอาศัยก็เปียกทีนั้น การอบรมจิตจึงเป็นทางลดราคะให้น้อยลงจนสิ้นไปในที่สุด ในอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตพระไตรปิฎกเล่ม 20 หน้า 77 ท่านกล่าวว่า เจริญสมถะเพื่ออะไร ตอบว่าเพื่ออบรมจิต ถามว่าอบรมจิตเพื่ออะไร ตอบว่าเพื่อให้ละราคะได้ จึงได้ความว่าวิธีอบรมจิตก็คืออบรมด้วยสมถะ ได้แก่การทำจิตให้สงบเป็นขั้นๆ ท่านเรียกว่าฌาน ตั้งแต่ฌานที่หนึ่งคือปฐมฌานจนถึงฌานที่8เป็นภาวะที่จิตสงบประณีตขึ้นไปตามลำดับ เมื่อได้ฌานตั้งแต่ปฐมฌานเป็นต้นไป กามฉันทะคือความพอใจในกามก็สงบราบคาบลงชั่วคราว ท่านเปรียบเสมือนศิลาทับหญ้า แต่กามราคะจะถูกถอนรากถอนเชื้อก็โดยอนาคามิมรรคอันเป็นมรรคชั้นที่3เรื่องประกอบพระนันทะ พระนันทะมีความเกี่ยวข้องเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า เมื่อนันทกุมารเข้าพิธีมงคลสมรสกับนางชนบทกัลยาณีนั้น ได้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาเสวยในงานด้วย เมื่อเสวยเสร็จแล้วจะเสด็จกลับนิโครธาราม พระศาสดาทรงประทานบาตรไว้ในพระหัตถ์ของนันทกุมารและไม่ทรงรับคืน นันทกุมารต้องถือตามเสด็จจนกระทั่งถึงพระอาราม ในระหว่างที่กำลังตามเสด็จนั้น เพื่อนของเจ้าสาวได้บอกเจ้าสาวว่า พระศาสดาสิทธัตถะได้พานันทกุมารไปซะแล้ว นางได้ยินคำนั้นเสียใจนัก วิ่งออกมาขอร้องนันทกุมารว่าขอให้รีบกลับ ท่านกล่าวว่าคำขอร้องของนางได้เป็นประหนึ่งตกลงไปขวางอยู่ในหทัยของนันทกุมาร กุมารนันทะเกรงพระทัยพระศาสดา แม้ไม่สมัครใจอุ้มบาตรตามเสด็จ แต่ก็ไม่กล้าทูลขอให้รับคืน จึงต้องอุ้มตามไปเรื่อยๆ เมื่อถึงนิโครธาราม พระศาสดาตรัสถามว่าบวชได้หรือไม่ แม้พระทัยจะไม่สมัคร แต่ไม่กล้าทูลปฏิเสธ จึงทูลรับว่า บวชก็ได้ พระศาสดาจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายจัดการบวชให้นันทกุมาร แต่เมื่อบวชแล้วก็ไม่เป็นอันบำเพ็ญสมณธรรมสมณกิจอะไร เพราะใจของท่านมัวพะวงถึงแต่เจ้าสาวชนบทกัลยาณี เพราะคำพูดและกิริยาอาการของนางเป็นประหนึ่งตกไปขวางอยู่ในหทัยดังกล่าวมาแล้ว อันหนึ่ง คู่แต่งงานย่อมหวังความสุขในการครองคู่ หวังการชื่นชมซึ่งกันและกัน เมื่อถูกพรากทั้งๆที่ยังไม่ได้ชื่นชมเช่นนี้ ย่อมมีความสะเทือนใจมาก แต่พระศาสดาทรงหวังประโยชน์อันกว้างไกลลึกซึ้งแก่พระนันทะจึงทรงยอมกระทำ ตำนานกล่าวว่าพระนันทะบวชเมื่อพระศาสดามาถึงกบิลพัสได้5 วัน พอวันที่7นับแต่วันพระศาสดาเสด็จถึง พระมารดาของพระราหุลคือพระนางยโสธรา ก็ทรงตกแต่งราหุลกุมาร แล้วส่งไปขอสมบัติอันเป็นมรดกที่พระกุมารจะพึงได้ ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเสด็จมาเสวยในพระราชวัง พระกุมารเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคมแล้วมองดูพระศาสดาอยู่ ได้ความเสน่หาในพระบิดาซึ่งเป็นไปตามสัญชาตญาณ ร่าเริงยินดีอยู่ แล้วทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระสมณะ ร่มเงาของเสด็จพ่อสบายเหลือเกิน และทูลคำอื่นๆอีกมากตามประสาเด็ก พระศาสดาไม่ตรัสอะไร เสร็จภัตกิจแล้วทรงอนุโมทนา แล้วเสด็จลุกจากอาสนะเสด็จกลับ ราหุลกุมารตามเสด็จมาข้างหลังทูลขอสมบัติว่า ข้าแต่พระสมณะขอได้โปรดประทานมรดกแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระศาสดามิได้ตรัสอะไรและไม่ได้ตรัสให้พระกุมารกลับ คนอื่นๆก็ไม่กล้าเชิญพระกุมารให้เสด็จกลับเหมือนกัน ราหุลกุมารจึงตามเสด็จจนถึงนิโครธาราม พระศาสดารับสั่งให้พระสารีบุตรบวชราหุลกุมารเป็นสามเณรทั้งนี้เพราะทรงต้องการให้อริยสมบัติแทนโภคสมบัติ พระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดาทรงสดับข่าวเรื่องพระราหุลบวช ทรงโทมนัสอย่างยิ่ง เพราะทรงหวังให้พระราหุลครองราชย์ต่อจากพระองค์ เมื่อไม่สามารถกลั้นความโศกและความทุกข์นั้นได้จึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดา ทูลขอพรว่า พระเจ้าข้าหม่อมฉันขอประทานพระวโรกาสพระองค์และพระภิกษุสาวกของพระองค์ไม่ควรให้บุคคลที่มารดาบิดายังไม่อนุญาตบวช พระศาสดาทรงใคร่ครวญแล้วทรงประทานพรนั้นแด่พระเจ้าสุทโธทนะ และทรงประกาศให้สงฆ์ทราบว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กุลบุตรผู้จะบวชจะต้องได้รับอนุญาตจากมารดาบิดาหรือผู้เกี่ยวข้องก่อนจึงให้บวชได้ วันรุ่งขึ้นพระศาสดาเสวยพระกรยาหารเช้าที่พระราชนิเวศเสร็จแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะทูลเล่าว่า พระองค์ผู้เจริญเมื่อพระองค์บำเพ็ญทุกรกิริยาอยู่นั้นมีผู้มาบอกข้าพระองค์ว่าพระองค์ทิวงคตซะแล้วแต่หม่อมฉันไม่เชื่อหม่อมฉันคัดค้านว่าบุตรของหม่อมฉันจะไม่ทิวงคตหากยังไม่ได้บรรลุโพธิญาณ พระศาสดาตรัสว่า แม้ในชาติก่อนพระองค์ก็ไม่ทรงเชื่อมาแล้วเหมือนกัน คือในสมัยที่อาตมภาพเป็นธรรมปาลกุมาร ไปศึกษาศิลปศาสตร์ที่เมืองตกศิลา อาจารย์ที่สาปาโมกใคร่ทดลองจึงนำกระดูกแพะห่อผ้ามาให้พระองค์ดูว่าบุตรตายซะแล้วนี่คือกระดูก แต่พระองค์กลับทรงพระสวนไม่ทรงเชื่อ และบอกอาจารย์ที่สาปาโมกว่า ตระกูลของเราประพฤติธรรมไม่มีใครตายตั้งแต่ยังหนุ่มสาว อาจารย์ที่สาปาโมกจึงยอมบอกความจริง ธรรมปาละกุมารครั้งนั้นคืออาตมภาพบิดาของธรรมปาละคือพระองค์ พระศาสดาตรัสธรรมปาละชาดกโดยพิสดาร แล้วยังพระธรรมเทศนาให้วิจิตรด้วยคุณาลังการทั้งปวง เพราะทรงเป็นธรรมราชาและทรงประกอบด้วยคุณสมบัติคือเทศนาโกศล เมื่อจบเทศนาพระเจ้าสุโธทนะได้บรรลุอนาคามิผล พระศาสดาเสด็จกลับไปยังกรุงราชคฤห์ทรงสำราญพระอิริยาบถอยู่ระยะหนึ่งแล้ว รับอาราธนาของอนาถบิณฑิกเศรษฐี เสด็จไปยังกรุงสาวัตถี ประทับอยู่ณเชตวนาราม ในการเสด็จครั้งนี้ พระนันทะตามเสด็จด้วย ขณะเมื่ออยู่เชตวนารามนั่นเอง พระนันทะกระสันอยากสึก จึงบอกแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ท่านไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถสืบพรหมจรรย์ต่อไปได้ จะขอคืนสิกขาลาสึก พระศาสดาทรงทราบเรื่องนี้แล้ว รับสั่งให้พระนันทะเข้าเฝ้า ตรัสถามเรื่องนั้น พระนันทะทูลรับว่าจริง ตรัสถามว่าเพราะเหตุไรจึงอยากสึก พระนันทะทูลว่า ข้าแต่พระองค์ เมื่อข้าพระองค์ออกจากเรือนบวชนั้น นางชนบทกัลยาณีคู่แต่งงานของข้าพระองค์ มีอาการโศกอย่างลึกซึ้ง ได้ขอร้องว่า ข้าแต่พระลูกเจ้าขอจงรีบกลับนะ ข้าพระองค์หวนระลึกถึงคำนั้นอยู่ คำนั้นประหนึ่งลงไปขวางอยู่ในหทัยของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ใคร่สึกพระเจ้าข้า ตำนานเล่าว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงสดับคำนั้นแล้ว ทรงจับแขนพระนันทะนำไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกำลังฤทธิ์ ในระหว่างทางได้พบนางลิงลุ่นตัวหนึ่ง นั่งเจ้าอยู่บนปลายตอไม้ที่ไฟไหม้ นางลิงนั้น หู จมูก และหางขาด พระศาสดาทรงให้พระนันทะพบกับนางเทพอัปสร500ผู้มาสู่ที่บำรุงของท้าวสักกะเทวราช นันทะเธอเห็นอย่างไร นางชนบทกัลยาณีกับนางเทพอัปสรเหล่านี้ใครสวยกว่า เทียบกันไม่ได้เลยพระเจ้าข้า พระนันทะตอบ นางเทพอัปสรสวยกว่ามาก ถ้าจะเทียบแล้ว นางชนบทกัลยาณีเป็นเสมือนนางลิงลุ่นที่พบในระหว่างทาง โอ้ยเทพอัปสรเหล่านี้สวยจริงๆพระเจ้าข้า เธออยากได้ไหมนันทะ ข้าพระองค์ต้องการพระเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้นเธอจงประพฤติพรหมจรรย์จงยินดีบำเพ็ญสมณธรรม เราจะเป็นประกันให้เธอได้นางเทพอัปสรเหล่านี้ ข้าแต่พระองค์หากพระองค์ทรงเป็นประกันข้าพระองค์ก็จะยินดีประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปเพื่อให้ได้นางเทพอัปสรเหล่านี้ ถ้าท่านผู้อ่านเชื่อตามนี้ก็แล้วไป แต่บางท่านให้ข้อสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นพระศาสดาทรงพาพระนันทะไปชมสตรีงามในวังของพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือในวังเจ้านายแห่งกรุงสาวัตถีนั่นเอง ซึ่งนิยมเลี้ยงสตรีงามไว้บำรุงบำเรอ ถ้าหากเป็นจริงอย่างข้อสันนิษฐานนั้น ความงามของเจ้าหญิงแห่งสาวัตถีจะสูงกว่าความงามแห่งเจ้าหญิงสากยะถึงขนาดอย่างที่พระนันทะพูดเชียวหรือ ดูห่างไกลกันเหลือเกิน อันหนึ่งพระนันทะรักเจ้าหญิงแห่งสากยะอยู่ ความรักย่อมช่วยเติมความงามลงไปช่วยอยู่แล้ว ข้าพเจ้ายังสันนิษฐานไม่ออกว่าเรื่องจริงควรจะเป็นอย่างไร จึงคงไว้ตามตำนานที่ท่านกล่าวไว้ พูดถึงพุทธวิสัยนั้นเป็นไปได้มากมายอย่างที่สามัญชนคาดไม่ถึง เมื่อภิกษุทั้งหลายทราบว่าพระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้ได้นางเทพอัปสร ก็พากันพูดต่อๆกันไป ใครพบท่านก็ถามบ้างก็ยิ้มเยาะและมีกิริยาอาการอันส่อให้เห็นว่ามิได้นิยมชมชอบในพระนันทะแต่ประการใด บ้างก็ว่าพระนันทะเป็นพระรับจ้าง บ้างก็ว่าพระนันทะเป็นผู้อันพระผู้มีพระภาคทรงเป็นประกันไว้ พระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพียงเพื่อให้ได้นางเทพอัปสรหาใช่เพื่อความหลุดพ้นอันแท้จริงไม่ ด้วยประการฉนี้พระนันทะจึงละอายอยู่ ขวยเขินอยู่ รังเกียจอยู่ซึ่งคำพูดทำนองนั้นของภิกษุทั้งหลาย จึงปลีกตนออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมิได้อาลัยในชีวิต ไม่นานนักพระนันทะก็สามารถบรรลุอรหัตผล ในคืนที่พระนันทะบรรลุอรหัตผลนั่นเองเทวดาองค์หนึ่งมายังวัดเชตวัน กราบทูลความที่พระนันทะได้บรรลุอรหัตผลแล้วแด่พระศาสดา แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงรู้ความนั้นด้วยญาณของพระองค์แล้วเหมือนกัน ท่านอาจารย์วศินได้มีความคิดเห็นไว้ว่า ข้าพเจ้าได้เคยอ่านประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นว่า เมื่อพระรูปใดรูปหนึ่งได้สำเร็จมรรคผล พวกเทวดาจะรู้และสาธุการกันมาก ทำนองเดียวกับที่เกิดแก่พระนันทะนี่เอง ขอกลับเข้าสู่เรื่องราวต่อไปนะคะ รุ่งอรุณ พระนันทะเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ ข้อที่พระองค์ทรงเป็นประกันข้าพระองค์เพื่อให้ได้นางอัปสร500นั้น บัดนี้พระองค์ได้หลุดพ้นจากภาวะผู้ประกันนั้นแล้ว พระศาสดาตรัสว่า นันทะเรารู้แล้ว และเมื่อคืนนี้เทวดาองค์หนึ่งก็มาบอกเราว่าเธอได้หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงแล้ว นันทะ เมื่อจิตของเธอพ้นแล้วเพราะความไม่ยึดมั่น เราก็พ้นจากภาวะผู้รับรองหรือผู้ประกัน พระศาสดาทรงอุทานด้วยความชื่นชมยินดีว่า เปลือกตมคือกาม น้ำคือกาม อันผู้ใดย่ำยีได้แล้ว ข้ามได้แล้ว ผู้นั้นถึงความสิ้นโมหะ ย่อมไม่หวั่นไหวในสุขและทุกข์ วันหนึ่ง ภิกษุถามพระนันทะว่ายังอยากสึกอยู่หรือไม่ พระนันทะตอบว่า ความอาลัยในเพศคฤหัสถ์มิได้มีอีกแล้ว ภิกษุทั้งหลายเข้าใจว่าพระนันทะพูดไม่จริง อวดอ้างอรหัตผล จึงพากันไปทูลพระศาสดา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จริงของนันทะ เมื่อก่อนนี้จิตของนันทะเหมือนเรือนที่มุงไม่ดี ฝนคือราคะรั่วรดได้ แต่บัดนี้จิตของนันทะเหมือนเรือนที่มุงดีแล้ว นันทะบรรลุอรหัตผลแล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้นว่า เหมือนอย่างว่า เรือนที่มุงไม่ดี ฝนย่อมรั่วรดได้ฉันใดเป็นต้น ต่อมาภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะบุคคลที่สามารถหาอุบายให้พระนันทะบรรลุพระอรหัตผลได้ พระศาสดาเสด็จมาตรัสถาม ทราบความแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่เพียงแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน นันทะก็ถูกล่อด้วยมาตุคามแล้วเหมือนกัน เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลขอร้องให้เล่าเรื่องนั้น จึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าว่า ในอดีตกาลพ่อค้าคนหนึ่งในเมืองพาราณสีบรรทุกสินค้าบนหลังลาไปค้าขายที่เมืองตักกศิลา เมื่อไปถึงที่แล้วได้ปล่อยลาให้เที่ยวหากินจนกว่าตนจะขายของหมด ลาไปพบนางลาเข้าตัวหนึ่งจึงเข้าไปหา ท่านมาจากไหน นางลาปฏิสันถาน มาจากพาราณสี ลาตัวผู้ตอบ มาทำไม บรรทุกของมาขาย ของมากไหม มาก ของมากอย่างนั้นท่านเดินได้กี่โยชน์จึงหยุดทีหนึ่ง เดิน7 โยชน์หยุดทีหนึ่ง เมื่อท่านพักมีนางลาช่วยนวดเท้าช่วยประคบประหงมบ้างหรือ ไม่มีเลย น่าสงสาร นางลาเปรย พ่อค้าใจดำ จริงอยู่การนวดเท้าเป็นต้นย่อมไม่มีในหมู่สัตว์เดรัจฉาน แต่นางลาถามเพื่อพาดพิงถึงกามสังโยค อาการถามอย่างนั้นประกอบกับกิริยาท่าทางของนางลาทำให้ลาผู้กระสันขึ้นมีจิตปฏิพัทธ์ในนางลา สตรีทั่วไปเมื่อชายชอบย่อมพูดจาเป็นเชิงเปิดทางอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ชายที่ฉลาดย่อมพอรู้ได้ แต่มีชายโง่ๆบางคนที่พอสตรีทำดีด้วยเพียงเล็กน้อยก็เข้าใจว่าเธอรักเสียแล้ว พ่อค้าขายของเสร็จกลับมา แต่ลาไม่ยอมไปด้วยเสียแล้วเขาจึงบังคับขู่เข็นว่าจะเอาประตักยาว16 นิ้วแทงลาก็ไม่กลัว บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นจะทิ้งของให้หมด พ่อค้าประหลาดใจว่าไฉนลาจึงพูดคำที่ไม่เคยพูดอย่างนี้ กิริยาท่าทางก็กระด้างกระเดื่องไม่สุภาพเหมือนก่อนจึงเหลียวดูไปรอบๆเห็นนางลา จึงรู้ได้ด้วยความฉลาดว่า เจ้านี่รักผู้หญิงซะแล้ว จึงว่า มาเถิดไปด้วยกัน เมื่อถึงที่แล้วเราจักนำนางลาอันมีกายงามหน้าเหมือนสังมาให้เจ้า ลาได้ฟังดังนั้นมีใจยินดีบอกว่าถ้ากระนั้นจะเดินให้เร็วขึ้นอีกเท่าตัว เมื่อไปได้2-3 วันลาก็ถามถึงเรื่องนางลาที่พ่อค้าสัญญาจะให้ พ่อค้าจึงกล่าวว่า เราจะไม่ทำลายถ้อยคำของเรา เราจะนำภรรยามาให้เจ้า แต่จะให้อาหารให้เพียงพอแก่เจ้าเพียงผู้เดียว ภรรยาของเจ้าและลูกของเจ้าที่จะเกิดตามมาเราไม่รับรู้ด้วย เจ้าต้องหาเลี้ยงเขา เมื่อพ่อค้าพูดอย่างนี้ลาก็คอตกหมดหวัง พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายลาในครั้งนั้นคือนันทะ นางลาคือนางชนบทกัลยาณีส่วนพ่อค้าคือตัวเราเอง นันทะได้เคยถูกล่อด้วยมาตุคามมาแล้ว